สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนค่ะ คุณผู้ชมคะโรคมะเร็งเป็นโรคที่อันตรายสำหรับเรา และมะเร็งในแต่ละจุดของร่างกาย แพทย์เฉพาะทางก็จะต้องมีรักษาในจุดจุดนั้นด้วยอย่างเช่น มะเร็งช่องคอหลังโพรงจมูกนะคะ จะฝังตัวเข้าไปกับเนื้อเยื่อปกติทำให้ยากต่อการกำหนดขอบเขตหรือจุดที่ถูกต้อง และแพทย์เฉพาะจุดนี้ก็ยังมีน้อยอยู่ด้วยค่ะ ดังนั้นทางมหาวิทยาลัยมหิดล โดยคณะวิศวกรรมแพทย์ร่วมกับแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดี ได้ทำการวิจัยข้อมูลของผู้ป่วย แล้วนำมาสร้างเป็นซอฟต์แวร์อิ่มเอมนะคะ ซึ่งซอฟต์แวร์อิ่มเอมนี้สามารถระบุเนื้อเยื่อ แล้วก็พยากรณ์ได้ว่าจะกลับมาเป็นใหม่ได้อย่างถูกต้องและแม่นยำจนประสบผลความสำเร็จค่ะ แล้วก็นำเรื่องนี้นะคะมาเป็นวิชาการเรียนการสอนให้กับนักศึกษารังสีแพทย์ รวมไปถึงได้รับรางวัลชนะเลิศหนึ่งในห้า นวัตกรรมวานิชภาคค้นหา ซึ่งซอฟต์แวร์ตัวนี้นะคะจะมีการใช้งานเป็นอย่างไรจะเป็นแนวคิดของใครไปชมกันเลยค่ะ
มะเร็งช่องคอหลังโพรงจมูก พบมากในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะประเทศจีนตอนใต้ ฮ่องกง ไต้หวัน และประเทศไทย สำหรับประเทศไทย มะเร็งชนิดนี้จัดอยู่ในอันดับที่ ห้า ของมะเร็งที่พบบ่อยที่สุดในเพศชาย โดยมักเกิดที่บริเวณคอหอยหลังโพรงจมูก ซึ่งเป็นจุดอับหรือจุดบอด ทำให้ยากแก่การตรวจพบในระยะแรกๆ ในการตรวจวินิจฉัยมักทำโดยเครื่อง ซี ที เนื่องจากสามารถหาได้ง่ายกว่าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ และมีค่าใช้จ่ายที่ต่ำกว่ามาก อย่างไรก็ดี การแยกแยะเนื้อเยื่อมะเร็งออกจากเนื้อเยื่อปกติบนภาพ ซี ที นั้น ทำได้ยากกว่าภาพ เอ็ม อาร์ มาก จำเป็นต้องใช้แพทย์และรังสีแพทย์ที่มีประสบการณ์และความชำนาญสูงในการระบุขอบเขตของเนื้อเยื่อมะเร็งลงบนภาพ ซี ที แต่ละภาพ
ช่องคอหลังโพรงจมูกก็เป็นอวัยวะที่อยู่บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเรามองภาพตัด ข้างนะครับก็จะเห็นว่านี่ก็คือจมูกแล้วก็รูจมูกนะครับ อันนี้เป็นฟันนะครับสังเกตได้ง่าย ข้างในจะมีเงี่ยงสามอันนะครับ ซึ่งใช้อุ่นอากาศนะครับ ถ้าเข้าไปสุดก็จะเป็นโพรงจมูกนะครับ หลังจากโพรงจมูกก็จะเป็นช่องคอหลังโพรงจมูกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูเปิดที่เชื่อมต่อกับหูชั้นกลางนะครับ ซึ่งอยู่ตามรูปนี้นะครับ ก็จะเป็นรูเปิดที่เข้ามาสู่หูชั้นกลางนะครับทำให้ผู้ป่วย ที่เป็นช่องมะเร็งช่องคอหลังโพรงจมูกเนี่ยมีปัญหาเรื่องของน้ำหูชั้นกลางนะครับทำให้การได้ยินลดลงนะครับหน้าตรงก็จะเป็นก็จะเป็นเอ่ออันนี้ก็จะเป็นโพรงไซนัส
รูปหน้า
อันนี้เป็นโพรง frontal sinus โพรง ethmoid แล้วก็โพรง maxillary ซึ่งเป็นโพรงข้างโหนกแก้ม
ครับ
นะครับส่วนอันนี้ก็เป็น ไซนัสที่เรียกว่า sphenoid นะครับที่อยู่บริเวณฐานสมอง
ครับ
ซึ่งก็อยู่ข้างบนต่อช่องคอหลังโพรงจมูกนะครับ
และส่วนใหญ่ที่อ่าโรคมะเร็งที่ไปอยู่โพรงจมูกเนี่ยจะไปฝังอยู่ส่วนไหน
ส่วนใหญ่ที่พบบ่อยก็คือบริเวณที่เรียก Rosenmuller fossa ก็เป็นบริเวณนี้นะครับ Rosenmuller fossa เป็นตำแหน่งที่พบมะเร็งได้บ่อยที่สุดนะครับ จะเป็นหลืบเข้าไปตรงบริเวณนี้ครับ
พอมีเครื่องมือตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บเราก็ตรวจพบง่ายขึ้น
คือการตรวจจริงๆเราก็คงต้องใช้มาตรฐานทางการแพทย์อยู่เหมือนเดิมนะครับก็คือใช้การซักประวัติตรวจร่างกายนะครับ
ครับ
แล้วการ ตัดชิ้นเนื้อเพื่อพิสูจน์ทางพยาธิสภาพแต่ว่าตัวซอฟต์แวร์เนี่ยก็จะช่วยนะครับในแง่ว่าทำให้เราเห็นภาพเป็นสามมิติมากขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ทำให้ ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยช่วยแพทย์ที่อาจจะไม่ได้เป็นผู้ชำนาญการเฉพาะทางในการวิเคราะห์หาเนื้องอกว่าอยู่ตรงบริเวณไหน
ครับ
นะครับรวมถึงซอฟต์แวร์เนี่ยเราได้ทำการ ประเมินทางเรื่องของการพยากรณ์โรคด้วยนะครับว่าผู้ป่วยมีการพยากรณ์โรคเป็นอย่างไรโดยเน้น แต่ละบุคคลนะครับซึ่งบางคนอาจจะอายุไม่เท่ากันประวัติการสูบบุหรี่ไม่เท่ากันนะครับการติดเชื้อเอปสไตน์บาร์ไวรัสก็แตกต่างกันนะครับเรามีปัจจัยหลายๆด้านที่เข้ามาช่วยในการทำการพยากรณ์โรคนะครับงั้นการพยากรณ์โรคก็จะไม่เป็นลักษณะเหมือนเป็นกลุ่มหรือเป็นหมู่แต่ว่าจะเป็นลักษณะแต่ละรายแต่ละราย นะครับก็จะตรวจนะครับด้วย speculum นะครับเครื่องถ่างจมูกนะครับเพื่อดู นะครับ ช่องคอหลังโพรงจมูกว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็สอดกระจกเข้าไปนะครับเพื่อส่องดูบริเวณช่องคอหลังโพรงจมูกนะครับ ว่าเราพบพยาธิสภาพอะไรบ้างนะครับ นะครับ งั้นเราก็ตรวจสองหูนะครับ ว่าดูว่า ในหูชั้นกลางมีน้ำหรือมีอะไรหรือเปล่า นะครับ นี่เราก็ใช้กล้องนะครับ ที่เรียกว่ากล้อง telescope นะครับ แล้วเราก็จะส่องเข้าไป
วิธีการรักษาโรคมะเร็งช่องคอหลังโพรงจมูกนะคะนายแพทย์ธงชัยก็ได้สาธิตให้เราชมกันไปแล้วในช่วงหน้าเราจะไปที่มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาค่ะไปที่ห้องแลบกันไปดูกันว่าการวิจัยซอฟต์แวร์ อิ่มเอม ตัวนี้ทำอย่างไรและซอฟต์แวร์เครื่องนี้นะคะทำอะไรได้บ้างพักสักครู่เดียวค่ะ
คนหนึ่งคนจะทำอะไรได้
ถ้าเรามีจิตอาสาที่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราทำด้วยความจริงใจ ทำไปแล้วไม่เดือดร้อนใคร ทำไปแล้วสังคมนะครับ ตอบรับในทางบวกก็คือทำแล้วมันเป็นมรรคเป็นผลของประเทศอะไรก็ได้อะ
คนหนึ่งคนทำอะไรได้มากกว่าที่คิด ถ้าลงมือทำ ปลุกพลังบวกในตัวคุณ เปลี่ยนประเทศไทย เริ่มต้นที่ตัวคุณก่อน
สวัสดีนะคะดิฉันปารสิงห์ฤทธิประวัตินะคะเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ก็วันนี้เป็นโอกาสดีนะคะก็จะได้แนะนำห้องปฏิบัติการพัฒนาระบบอัจฉริยะในทางการแพทย์หรือว่า เอม Lab นะคะของมหาวิทยาลัยมหิดลก็โดยหลักๆเลยเราก็จะมีนักศึกษาปริญญาโทและก็ปริญญาเอกนะคะสำหรับทำวิจัยโดยที่งานวิจัย ตัวหนึ่งที่ซึ่งเราเพิ่งไปได้รับรางวัลมานะคะก็คือเป็นซอฟต์แวร์ อิ่มเอม อิ่มเอม เป็นซอฟต์แวร์มะเร็งอัจฉริยะรายแรกของโลกนะคะที่จะช่วยในการ เสริมการวินิจฉัยและก็รักษาทางด้านมะเร็งโดยตอนนี้สิ่งมะเร็งที่เราศึกษาอยู่ก็จะเป็นมะเร็งช่องคอหลังโพรงจมูกแล้วก็มีมะเร็งกระดูกนะคะเราเคยศึกษามะเร็งสมองกับมะเร็งตับด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ อิ่มเอม ก็ขยายขีดความสามารถไปได้หลายตัวแล้วนะคะคราวนี้ขอแนะนำบรรยากาศในแลบก่อนก็จะมีน้องๆนะคะที่ที่ทำอย่างเด็กปริญญาโทนะคะ ก็ท่านนี้ก็จะทำทางด้านเกี่ยวกับการสร้างภาพสามมิตินะคะ ค่ะแล้วก็เด็กปริญญาเอกของเราก็จะทำทางด้านการจำแนกเนื้อเยื่อมะเร็งกระดูกนะคะ ค่ะ ก็หลักๆบรรยากาศในแลบก็จะเป็น สไตล์เป็นแลบทางคอมพิวเตอร์นะคะเนื่องจากว่าเราต้องการที่จะพัฒนาระบบอัจฉริยะให้กับงานทางการแพทย์ในทางด้าน computer programming เป็นหลักนะคะงานงานอื่นๆนอกเหนือจากทางซอฟต์แวร์เราก็จะมีทางด้านการทำอุปกรณ์ rehabilitation หรืออุปกรณ์ฟื้นฟูโดยที่ลักษณะเป็นการใช้เกมเข้ามาเล่นกับตัวอุปกรณ์ฟื้นฟูซึ่งก็มีนักศึกษาปริญญาโทท่านนี้ดูแลอยู่นะคะพี่บุตรค่ะทางด้าน ค่ะ ค่ะแล้วก็ อีกท่านหนึ่งก็จะเป็นนักศึกษาปริญญาเอกนะคะก็จะทำเกี่ยวกับหุ่นยนต์เสริมการกระตุ้นพัฒนาการเด็กออทิสติกนะคะก็หาโปรแกรมว่าเอ๊ะแล้วเราจะกระตุ้นพัฒนาการยังไงถึงจะเหมาะสมกับเด็กออทิสติกอันนี้เรามาดูหลักๆของตัวซอฟต์แวร์เราดีกว่าว่าตัวซอฟต์แวร์ อิ่มเอม ที่เพิ่งไปได้รับรางวัลเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงก็หลักๆเลยเนี่ยแพทย์ก็สามารถที่จะเข้า ตัวโปรแกรมของเราซึ่งเราก็พัฒนาเป็นลักษณะของเว็บแอปพลิเคชันแปลว่าแพทย์อยู่ที่ไหนก็ได้แล้วก็สามารถเข้ามา access ตัวซอฟต์แวร์ได้นะคะ
ครับ
อันนี้ก็จะโชว์ว่าเราเข้าถึงยังไงนะคะพอเข้าไปถึงเนี่ยตัวซอฟต์แวร์เราก็จะสามารถที่จะเข้าไปดูประวัติของผู้ป่วยนะคะสืบค้นได้จาก เอช เอ็น number หรือว่าจะใส่ชื่อใส่นามสกุลก็ได้ค่ะ
ครับ
ซึ่งพอเข้าไปเสร็จเนี่ยเราก็จะมีประวัติการตรวจคร่าวๆนะคะซึ่งอันนี้คือทางแพทย์เขาก็จะระบุมาก่อนว่าเขาอยากจะทราบข้อมูลชนิดไหนของของผู้ป่วย
ครับ
นะคะ เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะเรียกดูข้อมูลบันทึกทางการแพทย์ต่างๆนะคะในอดีตว่าเอ๊ะในอดีต แพทย์เคยตรวจอะไรไว้อย่างเงี้ยนะคะหรือว่าอยากจะใส่ความเห็นข้อมูลอะไรเพิ่มเติมแล้วก็บันทึกลงไปแล้วก็จัดเก็บได้นะคะแต่ว่าจุดที่เป็นจุดเด่นของเจ้าซอฟต์แวร์ตัวนี้จะอยู่ที่การจัดการภาพทางการแพทย์โดยที่
ครับ
ปกติเวลาผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งอะค่ะหมอเขาก็จะส่ง ผู้ป่วยเนี่ยไปทำการสแกนนะคะถ้าผู้ป่วยมีฐานะหน่อยก็อาจจะส่งไปเข้าเครื่อง
ครับ
เอ็ม อาร์ ไอ
อืม
นะคะหรือว่าเข้าเครื่อง พี อี ที ซี ที แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยค่าสแกนของผู้ป่วยที่ ทำกับเครื่องราคาแพงเหล่านี้ก็จะสูงมากตกราคาตั้งแต่
อืม
สองหมื่น ขึ้นไปนะคะ
ต่อครั้ง
ต่อครั้งค่ะคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราจะประหยัดค่าใช้จ่ายลงมาก็จะใช้ภาพ
อืม ครับ
ซี ที เป็นหลักแต่ว่าตัวภาพ ซี ที อะค่ะถ้าเรา ดูบริเวณของอันนี้คือภาพ ซี ที ที่ได้มาเลยนะคะ
ครับ
เราดูจากเนื้อเยื่อของ มะเร็งกับตัวเนื้อเยื่อปกติเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าแยกยากมาก
ครับ
นะคะเพราะว่า ถ้าเราดูแค่เรื่องของสีเนี่ยจะเห็นว่ามันใกล้เคียงกันดูในภาพเราแทบไม่รู้เลยว่าตรงไหนเป็นเป็นเนื้อเยื่อมะเร็งคราวนี้สิ่งที่
ครับ
ณปัจจุบันที่แพทย์ต้องทำก็คือว่าแพทย์รังสีแพทย์ต้องมานั่งระบุว่าเนื้อมะเร็งอยู่ตรงไหนในภาพทำอย่างเงี้ยค่ะแต่ละภาพทางการแพทย์
ครับ อืม
นะคะซึ่งก็ต้องใช้เขาเรียกว่าทักษะขั้นสูงหรือความเชี่ยวชาญซึ่งต้องบอกว่าอันนี้ก็ต้องได้รับการศึกษาทางการแพทย์มานะคะ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เราพัฒนาให้เนี่ยเราก็คือจะทำพัฒนาซอฟต์แวร์ให้สามารถที่จะระบุเนื้อเยื่อของมะเร็งนะคะทั้งที่เป็นแบบ กึ่งอัตโนมัตินะคะก็คือแพทย์จิ้มไปหนึ่งจุดตัวโปรแกรมก็จะหาให้ว่าขอบเขตของมะเร็งเนี่ยอยู่บริเวณไหนบ้าง
ครับ
นะคะแล้วก็เป็นแบบอัตโนมัติเลยก็คือว่า กดไปหนึ่งครั้งกดปุ่มตัวโปรแกรมก็จะค้นหาให้เลยว่าตกลงแล้วพื้นที่ของเนื้อเยื่อมะเร็งเนี่ยครอบคลุมบริเวณไหนนะคะ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็จะดีตรงที่ว่า ช่วยลดภาระของแพทย์เพราะว่าแพทย์ต้องนั่งทำอย่างเงี้ยค่ะกับนั่งวินิจฉัยภาพทีละ
ครับ
ทีละสไลด์
อืม
ปกติเราได้ข้อมูลหนึ่งคนเนี่ยอาจจะอยู่ที่สองร้อยสไลด์ขึ้นไปแต่ว่าเนื้อเยื่อมะเร็งอาจจะมีอยู่แค่ประมาณสิบยี่สิบสไลด์หรือว่าอาจจะถึงห้าสิบสไลด์อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่ภาพที่ได้มานะคะ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้เราก็ต้อง ถ้าเกิดเราได้ซอฟต์แวร์ตัวนี้ขึ้นเอามาช่วยได้เนี่ยก็จะช่วยลดภาระนะคะรวมถึงในระยะที่ถ้าเป็นระยะแรกๆของผู้ป่วยที่เริ่มเป็นมะเร็งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะตรวจเจอได้ก่อนว่าเขาเป็นมะเร็งชนิด นี้เนี่ยอยู่ตรงบริเวณไหน
อืม
นะคะก็จะช่วยในการเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการรักษาเพราะว่า
อืม
ค่าใช้จ่ายในการรักษานี่ค่ะจะตกอยู่ที่ถ้าเกิดเจอเร็วก็จะตกอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น บาท
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเจอในระยะที่รุนแรงเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ประมาณ สี่แสน บาท
อืม
อันนี้เฉพาะค่าของค่ายาค่าทำคีโม
อืม
นะคะ อ่าอันนี้ค่ะก็เป็นตัวอย่างของการทำ การหามะเร็งแบบอัตโนมัติ
ครับ
นะคะ ก็คือเราเรานั่งรอ
โดยโดยเครื่องคอมพิวเตอร์ตัวเดียว
ใช่ค่ะก็คือโปรแกรมก็จะจริงๆวิธีการก็คือแพทย์ก็คือเหมือนมาสอนเครื่องก่อน
อืม
ตัวเครื่องก็ต้องเรียนรู้ว่าเอ๊ะทำไมแพทย์ถึงตัดสินใจแบบนี้แล้วก็สร้างเอ่อเขาเรียกว่าหลักการตัดสินใจให้ใกล้เคียงกับที่แพทย์ตัดสินใจแล้วก็ใช้ตัวโปรแกรมนี้มาช่วยในการเสริมการวินิจฉัยแพทย์อยากจะตัดแต่งสมมุติว่าเอ้ยมองว่าเออเครื่องอาจจะวงมากเกินไปวงน้อยเกินไปอยากจะเพิ่มอยากจะตัดแต่งก็ทำได้
ครับ อืม อืม เล็กน้อย
ค่ะก็ทำได้ก็สามารถที่จะแพทย์มาเลือกวงเองได้นะคะ
อืม
ทำได้ทำได้เพิ่มเติมอย่างเงี้ยค่ะอาจจะอยากเพิ่ม
ครับ
นะคะตัวโปรแกรมก็จะเสริมเอ่อช่วยเติมให้ว่าว่าจะมีมะเร็งอยู่
ความแม่นยำของอุปกรณ์ตัวเนี้ย
ค่ะ
มัน กี่เปอร์เซ็นต์
จริงๆตอนนี้เราทำได้อยู่ที่ประมาณเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม
ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างยากสำหรับมะเร็งชนิดนี้แต่ว่าถ้าเป็นมะเร็งชนิดอื่นก็ก็ถ้าเป็นตัวที่ง่ายหน่อยอย่างมะเร็งสมองอย่างเงี้ยนะคะมันจะเห็นภาพตัวก้อนเนื้อค่อนข้างแยกออกมาตรงนี้ก็จะได้ความแม่นยำสูงขึ้นนะคะ
ครับ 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 อ๋อ
สูงกว่านี้หรือว่าอย่างที่นักศึกษาปริญญาเอกเขาไปทำวิจัยที่ญี่ปุ่นเขาก็ทำมะเร็งตับมาเขาก็ได้
ครับ
ความแม่นยำสูงสูงเกือบ ศูนย์จุดแปด หรือ ศูนย์จุดเก้า นะคะ
อนาคตเนี่ยเราจะมีการต่อยอดยังไงจะให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ่อจริงๆต้องบอกก่อนว่า เราก็พยายามเพิ่มความขีดความสามารถของตัวซอฟต์แวร์เราไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าจำนวนข้อมูลที่ได้นะคะเอ่อรวมถึงเอ่อตัวปัญหาคือตัวโรคมะเร็งเนี่ยมันไม่ได้วินิจฉัยกันได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นตัวตัวเทคโนโลยีตัวแพทย์เองเนี่ยบางทีเขาก็ยังแบบว่ามีความเห็นที่อาจจะไม่ลงรอยกันว่าอาจจะบางคนระบุแบบนี้คนบางคนก็คิดว่าเออมันน่าจะกินตรงนี้เข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นโจทย์ที่ถ้าให้ถึงร้อยเลยอาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างลำบากแต่ว่าถ้าให้สูงเท่าที่ระดับที่ยอมรับได้ก็ก็พอจะเป็นไปได้ค่ะ
ครับ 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 อืม แต่โอกาสถึงร้อยนี่อนาคตมีแน่
ก็พยายามทำไปเรื่อยๆ ไม่กล้าบอกว่ามันจะได้หรือไม่ได้แต่ว่าเราก็พยายามทำเพราะว่าเราก็ต้องได้ความร่วมมือจากทั้งแพทย์จากหลายๆฝ่ายเข้ามาช่วยค่ะ
อ่า อืม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ย เราคิดว่าเรามาเทียบเคียงกับอ่า การวินิจฉัยของแพทย์เนี่ยมันต่างกันเยอะไหม
เอ่อจริงๆยังไงซะก็ต้องมีแพทย์นะคะเป็นคนช่วยในการตัดสินใจสุดท้ายอยู่ดีแต่ว่าตัวนี้มันช่วยยังไงใน
อืม ช่วยในเบื้องต้น
ช่วยในเบื้องต้นช่วยในการทำเอ่อช่วยหาให้ว่าเอ๊ะแพทย์อาจจะมีอะไรตกหล่นไหม
ครับ
หรือว่ามันมีจุดนี้ที่ที่เรามองว่ามันน่าจะใช่
ครับ
แต่แพทย์บางคนอาจจะเอ่อประสบการณ์อาจจะยังอาจจะยังต้องฝึกฝนไปด้วยอาจจะมองว่าเอ๊ะตรงนี้อาจจะไม่ใช่เพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าถ้าตรงอะไรที่ ที่เขาเรียกว่ายังไม่ยังไม่มั่นใจก็อาจจะใช้ตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ช่วยในการเสริมได้ แต่ท้ายที่สุดยังไงซะแพทย์นะคะต้องเป็นคนตัดสินใจอยู่ดีค่ะ
ครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ย ทดลองใช้ในโรงพยาบาลของเราก็คือรามา
จริงๆเราจะใช้ในการเรียนการสอนก่อนนะคะ
อ๋อ
ค่ะยังไม่ได้ถึงขั้นเอาไปใช้ทดลองเอ่อกับคนไข้จริงเพราะว่าเราต้องได้รับการยอมรับจากทีมแพทย์ของของโรงพยาบาลก่อนซึ่งเราก็มองว่าโรงเรียนแพทย์เนี่ยเอ่อเป็นจุดเริ่มต้น
อืม ครับ
และตอนนี้เป็นงานวิจัยร่วมกับทางทีมรามาธิบดี เพราะฉะนั้นถ้าทางทีมรามาซึ่งเป็นทีมวิจัยของเราเองกล้าใช้
อืม
เราก็ว่าอีกหน่อยเนี่ยเราคงมั่นใจในการที่จะเอาไปให้โรงพยาบาลอื่นๆใช้นะคะนี่ก็เป็นไอเดียว่าแต่ว่าถ้าเป็นโรงเรียนแพทย์ที่โรงเรียนไหนสนใจเราก็ยินดีให้ติดตั้งใช้ฟรีค่ะ
อืม
เป็นยังไงบ้างคะ เห็นแล้วก็น่าทึ่งมากเลยนะคะสำหรับทางทีมงานผู้วิจัยก็ระดับปริญญาโทปริญญาเอก รวมไปถึงครูอาจารย์ก็มีความรู้ความสามารถ ช่วยกันหลายๆคนจนประสบความสำเร็จ และคว้ารางวัลนวัตกรรมวานิชภาคค้นหาครั้งที่ ห้า มาได้ จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ไอ ซี ที เมื่อเร็วๆนี้ค่ะ ในช่วงหน้าค่ะเราจะมาฟังเสียงของรองศาสตราจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ รวมไปถึงดรวรพันธ์เรืองผกา ว่าจะมีการวางแผนการตลาดของซอฟต์แวร์ตัวนี้อย่างไรบ้างพักสักครู่ค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างลูก
วันนี้เหรอ เรื่อยๆ
เรื่อยๆว่าแต่ว่า แล้วเรื่องเรียนอะลูกเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยเรื่องนี้พ่อไม่ต้องห่วงอ่ะ
ไม่ห่วงได้ยังไงหนังสือแล้วดูบ้างหรือเปล่า
ดู แหมหนูไม่ทำให้พ่อผิดหวังอยู่แล้ว พ่อคะหยิบเป๋าตังค์ในเก๊ให้หน่อย แล้วด้วยนะคะพี่ พ่อคะ หนูไม่ทำให้พ่อผิดหวังอยู่แล้ว
เคยคิดไหมว่า พ่อแม่จะเสียใจแค่ไหนที่ลูกสูบบุหรี่
บุหรี่เลิกยาก แต่เลิกได้
จากเมื่อกี้ที่พาไปชม lab นะคะชื่อ AIM Lab ใช่ไหมคะ ก็จริงๆ อิ่มเอม ก็ย่อมาจาก Image and Artificial Intelligence in Medicine นะคะ แล้วก็เขาเอาคำว่า Im กับเอาคำว่า Aim มา แล้วก็ตั้งเป็นชื่อไทย อิ่มเอม ก็ดูมีความสุขดีกับคนที่ได้ใช้หรือว่าคนที่ได้รู้จักซอฟต์แวร์ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ที่มาของเจ้าอิ่มเอมเนี่ยค่ะ เกิดจากความร่วมมือของคณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีนะคะ มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยค่ะ จัด แพทย์พบวิศวะนะคะก็พวกทีมแพทย์เนี่ยก็ไปหาพวกอาจารย์ทางวิศวะที่คณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยมหิดลเนื่องจากเราเป็นมหิดลเหมือนกันแล้วก็คุยกันง่ายนะคะก็เลยเกิดเป็นที่มาว่าเอองั้นเราควรจะทำงานวิจัยร่วมกันก็เราก็เลยเริ่มคิดว่ามันน่าจะเป็นซอฟต์แวร์ที่จะมาช่วยในการวินิจฉัยโรคมะเร็งคราวนี้มะเร็งตัวที่เราเลือกจับเลยเป็นมะเร็งช่องคอหลังโพรงจมูกก็เหตุผลหนึ่งก็คือมันพบมากนะคะในแถบเอเชียตอนใต้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราทำมะเร็งตัวนี้สำเร็จมะเร็งตัวอื่นเนี่ยก็น่าจะไม่ค่อยมีปัญหามากเพราะว่าเจ้ามะเร็งชนิดนี้เนี่ยยากต่อการวินิจฉัย
มะเร็งช่องคอหลังโพรงจมูกก็เป็นมะเร็งที่ถือว่าพบได้บ่อยนะฮะใน คนไทยแล้วก็คนไทยที่มีเชื้อสายจีนนะครับแล้วก็อุบัติการณ์ก็จะเยอะนะครับที่ ประเทศจีนหรือ ฮ่องกงนะครับสิงคโปร์นี่ก็จะมากนะครับส่วนอินเดียนี่ก็อุบัติการณ์ไม่มากนักนะครับทีนี้เนื่องจากโรคนี้เป็นโรคที่อยู่ในอวัยวะที่ค่อนข้างจะซ่อนเร้นเนื่องจากไม่สามารถตรวจพบได้โดย แพทย์ทั่วไปนะครับหรือแพทย์ในที่ไม่ใช่โสตศอนาสิกแพทย์นะครับเนื่องจากเป็นอวัยวะที่เราไม่ได้ตรวจกันโดยปกตินะครับเนื่องจากเราเห็นว่าเป็นมะเร็งที่มัน พบบ่อยนะครับแล้วก็น่าจะมีศักยภาพในการที่เราจะคิดค้นซอฟต์แวร์ที่เป็นของเราเองนะครับเพื่อเพื่อการพัฒนาประเทศนะครับแล้วก็การดูแลสุขภาพของประชาชนนะครับเราก็เลยคิดว่ามะเร็งช่องคอหลังโพรงจมูกเนี่ยน่าจะเป็นต้นแบบนะครับของการริเริ่มนะครับการทำการตรวจหานะครับเนื้องอกด้วยเทคนิคของซอฟต์แวร์นะครับ
ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของรังสีแพทย์ที่จะช่วยในการตรวจหาตำแหน่งของมะเร็งนะคะ แล้วก็ขอบเขตของมัน และการลุกลามไปยังอวัยวะใกล้เคียง วิธีการตรวจเนี่ยมีสองอย่างคือ หนึ่ง การตรวจด้วยเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ อันที่สองก็คือการตรวจด้วยเครื่อง ซี ที การตรวจด้วยเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยมีที่ใช้น้อยและราคาค่อนข้างสูงนะคะ ใน ในบ้านของเราเนี่ยก็ใช้การตรวจโดยใช้เครื่อง ซี ที แต่เครื่อง ซี ที นี่ การตรวจเนี่ยจะตรวจค่อนข้างยาก รังสีแพทย์จะต้องมีความชำนาญในการกำหนดขอบเขตของโรคมะเร็ง ก็เลยคิดกับอาจารย์ปนรศรีว่าถ้าในกรณีที่เรามีซอฟต์แวร์หรือว่าเครื่องที่ช่วยในการตรวจหาตำแหน่งได้เนี่ยก็จะช่วยในรังสีแพทย์ในการหามะเร็งระยะเริ่มแรก แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือช่วยในการวินิจฉัย แล้วก็ช่วยในการเรียนการสอนสำหรับนักศึกษาแพทย์ แล้วก็แพทย์ประจำบ้านค่ะ
เราพร้อมสำหรับให้โรงเรียนแพทย์นะคะมานำมาใช้ในการเรียนการสอน โดยที่ถ้าโรงเรียนแพทย์ในประเทศนะคะ โรงเรียนใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่ทางมหาวิทยาลัยมหิดลได้ ก็ทางทีมงานก็ยินดีไปติดตั้งให้โดยโดยตัวซอฟต์แวร์ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะค่ะ ตอนนี้ดิฉันพามาที่วิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ เพื่อมาพบกับทีมของคณะทำงานของซอฟต์แวร์อิ่มเอมนะคะ ในการที่จะมาดูแลเรื่องของการจัดจำหน่ายทำให้เป็นผลิตภัณฑ์ต่อไปนะคะ ก็ขอเรียนแนะนำนะคะ ดรวรพันธ์เรืองผกาค่ะ
สวัสดีค่ะ ตัวดิฉันเองนะคะ และก็ดรพลภาปิติสันนะคะ เรามาช่วยอิ่มเอมในการทำแผนธุรกิจ ซึ่งแผนธุรกิจเนี่ยก็ประกอบไปด้วยทางด้านแผนการตลาดเป็นหลักนะคะ ซึ่งดรพลภาเนี่ยแกเป็นผู้เชี่ยวชาญทางนี้โดยเฉพาะอยู่แล้ว แล้วก็จะมีทางแผนการเงินด้วย ซึ่งเราก็ได้ปั้นมันออกมาเพื่อที่จะ launch ตัว อิ่มเอมออกสู่ตลาดให้ได้ค่ะ ในระยะอันใกล้นี้เราคิดว่าเราจะทำการตลาดในส่วนของเมืองไทย เราเราจะขายอิ่มเอมเนี่ยให้กับโรงพยาบาลที่มีกำลังซื้อนะคะ แล้วก็เราจะเอาอิ่มเอมเนี่ยให้กับโรงพยาบาลแพทย์ได้ลองใช้กันดูค่ะ
ครับ
ด้วยรางวัลที่ดร.ปานวศรีได้รับนะคะ
อ่า
จาก ทั้งของวชใช่ไหมคะ
สภาวิจัยแห่งชาติ
แล้ว ของของสภาวิจัยแห่งชาติแล้วก็จาก
ฮะ
ประเทศ
เกาหลี
เกาหลีเนี่ยนะคะ ก็ทำให้เห็นแล้วว่าตัวซอฟต์แวร์เองเนี่ยประสิทธิภาพของเขาในการช่วยคัดกรองมะเร็ง
อืม
ในส่วนที่หาได้ยากที่สุดเนี่ยก็ได้รับการรับรองเรียบร้อยแล้ว
ยาก
แล้วก็ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์ทั้งสองฉบับด้วยค่ะ
อืมและในส่วนของของทางอ่าอาจารย์หมออีกคนอีกท่านหนึ่งเนี่ยอ่าเราจะมีการต่อยอดยังไง
จริงๆเรามองว่าตัวนี้ค่ะเราเราก็จะทำมะเร็งขยายในด้านของความสามารถของการวินิจฉัยมะเร็ง ปัจจุบันเราก็จะแบ่งกลุ่มมะเร็งออกไปเป็นสามกลุ่ม ก็คือกลุ่มประเภทที่ วินิจฉัยยากนะคะ กลุ่มที่ พบมาก แล้วก็กลุ่มที่หายากนะคะ ซึ่งเราก็ตั้งใจที่จะขยายตัว อิ่มเอมเนี่ยค่ะให้สามารถรองรับมะเร็งในกลุ่มต่างๆเหล่านี้นะคะ รวมถึงเราอยากจะขยาย การให้บริการแพทย์ทางไกลนะคะ ก็คือแพทย์อยู่อีกที่หนึ่งสามารถปรึกษาขอคำปรึกษากับแพทย์ของทีมมหิดลได้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราสามารถให้การปรึกษาทางไกลกันได้เนี่ย แพทย์ที่ที่เชี่ยวชาญที่ตอนนี้ยังมีอยู่จำกัดเนี่ยก็สามารถที่จะให้บริการได้กว้างกว้างมากขึ้นนะคะผู้ป่วยที่อยู่ห่างไกลก็มีโอกาสได้รับการวินิจฉัยหรือรักษาเนี่ยจากทีมแพทย์ที่อยู่ห่างไกลที่เชี่ยวชาญของเราค่ะ
อืม
ก็อยากฝากในเชิงของถ้าเกิดว่าสงสัยพบอาการผิดปกติอะไรนะคะ ก็อยากให้รีบพบแพทย์ค่ะ คืออย่างหนึ่งเลยก็คือพอแพทย์เนี่ยเขาสงสัยหรือเขาไม่มั่นใจว่าเอ๊ะเราจะเป็นมะเร็งไหม แพทย์เขาจะส่งเราไปตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียดนะคะ ก็อาจจะไปทำ ซี ที หรือว่า เอ็ม อาร์ ไอ นะคะ ซึ่งพอทำการสแกนเหล่านี้เสร็จแพทย์เขาก็จะมาช่วยตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าเออเราเราเป็นหรือไม่เป็นมะเร็งอย่างไรนะคะ แล้วก็อาจจะมีการวินิจฉัยเชิงลึกเข้าไป เช่นตัดชิ้นเนื้ออะไรก็ตาม แต่ว่าถ้าเราตรวจพบได้เร็ว สิ่งหนึ่งที่คนไข้จะได้ประโยชน์อย่างยิ่งเลยก็คือโอกาสในเรื่องของการรักษาก็ให้หายเนี่ยค่ะก็จะสูงขึ้น รวมถึงค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ก็คือถ้าเรารีบตรวจพบได้ในระยะแรกๆเนี่ยค่าใช้จ่ายก็ลดลงไปเยอะมากเหมือนกันค่ะ
ผู้ชมทางบ้านเองเนี่ยถ้า มีข้อสงสัยว่าตัวเองจะมีอะไรผิดปกติเนี่ยก็อยากให้ไปพบแพทย์จริงๆค่ะเพราะว่า บางทีเราเองคาดไม่ถึงว่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่ามันจะมีโรคร้ายแรงอะไรหรือไม่แต่ถ้าพบคุณหมอเนี่ยคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญเนี่ยแกก็จะสามารถ เขาเรียก detect ได้นะคะว่าคุณเป็นอะไรหรือไม่ถ้าคุณพบตั้งแต่แรกค่าใช้จ่ายก็ย่อมน้อย ตามที่ดร.มรศรีบอกค่ะแต่ว่าตัวซอฟต์แวร์
อืม
อิ่มเอมเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยมันมีศักยภาพเยอะมากนะคะตัว
อืม
ซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยสามารถ พยากรณ์การกลับมาเป็นซ้ำของโรคได้ด้วยแล้วก็ในนั้นเองก็ยังมี
อืม
conference room ที่เปิดโอกาสทำให้คุณหมอที่อยู่ต่างที่ต่างต่างสถานที่กันเนี่ยสามารถเข้ามาคุยกันแล้วก็จะได้ <coughs> ให้คำแนะนำคุณหมอซึ่งกันและกันแล้วอาจจะเกิดองค์ความรู้อยู่ในห้อง conference room นั้นก็ได้ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยคิดว่าตัวซอฟต์แวร์
อืม
อิ่มเอมเนี่ยน่าจะไปได้ไกล
ซอฟต์แวร์ อิ่มเอม ตัวนี้นะคะทางมหาวิทยาลัยมหิดลร่วมกันกับคณะแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดีคิดค้นขึ้นมาจนประสบความสำเร็จเป็นรายแรกของโลกและยังคว้ารางวัลในประเทศด้วยและอีกหลายๆรางวัลนะคะที่กำลังจะได้รับก็นับว่าเป็นเครื่องการันตีได้ว่าอุปกรณ์ซอฟต์แวร์ตัวนี้นะคะจะเข้าไปอยู่ในทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศแน่นอนค่ะทางรายการไว้เสียงประชาชนของเราก็ขอแสดงความยินดีกับทีมผู้วิจัยซอฟต์แวร์ อิ่มเอม ตัวนี้ด้วยนะคะและในตอนหน้าค่ะคุณผู้ชมทางรายการจะพาคุณผู้ชมไปที่หน่วยงานหนึ่งซึ่งเป็นหนึ่งในห้าของผู้ที่ได้รับรางวัลเช่นเดียวกันกับมหาวิทยาลัยมหิดลแห่งนี้ค่ะจะไปดูกันว่าซอฟต์แวร์ของเขานั้นจะเป็นอะไรจะมีประโยชน์อย่างไรห้ามพลาดนะคะวันนี้เวลาของรายการไว้เสียงประชาชนก็หมดลงเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาเรื่องกฎหมายอยากจะปรึกษาทนายความสามารถโทรมาตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้ค่ะทางรายการของเรานั้นมีทนายความฝีมือดีรอให้คำปรึกษากับคุณผู้ชมอยู่และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาอยากจะร้องเรียนหรืออยากจะนำเสนอเรื่องที่เป็นประโยชน์กับสังคมก็ให้ส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เช่นกันค่ะทางรายการของเราก็ยินดีที่จะเป็นสื่อกลางจะทำตามทุกเรื่องทุกเสียงของประชาชนที่ร้องเรียนเข้ามาดิฉันและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอก Channel สวัสดีค่ะ